พื้นที่ตรงนั้นไม่มีผู้ครอบครองเกิน2ปีไม่มีผู้ทำกินไม่มีผู้ครอบครองไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของเกิน2ปีนะ แล้วมีผู้เข้าไปแผ้วถางทำลาย เหมือนสวนหวายแม่สาไงคะนะเหมือนสวนหวายแม่สา ถูกปักป้ายยึดแล้วก็จะต้อง ดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปครอบครอง นะ คุณจะเจตนาครอบครองหรือไม่ก็ตามแต่คุณเป็นผู้ที่เข้าไปทำลายพื้นที่ตรงนั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปทำกินเข้าไปครอบครองหรือเข้าไปทำประโยชน์อะนะคุณคือผู้ที่เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ใครจะเป็นเจ้าของเดิม ไม่สำคัญเจ้าของเดิมที่แท้จริงก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เป็นพื้นที่ของรัฐเป็นที่ดินของรัฐนะคะถ้าดูภาพดาวเทียมแล้วไม่มีการครอบครองไม่มีใครครอบครองไม่มีใครทำกินมามากกว่า2ปี นั่นแหละ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ตอนแรกก็ลงตรวจแล้วก็ ขับรถออกไปตรวจแป๊บเดียวประมาณ10นาทีโน่นนั่นนี่นี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ ก็ออกไปก็เลยคุยกับช่างวาว่าคงไม่มีอะไรมั้งหรืออะไรนี่แหละทีนี้ก็ สักพักหนึ่งป่าไม้กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตัดตอไป คิดว่าน่าจะเอาไปตรวจหา ระยะเวลาหรือว่าเส้นรอบวงอะไรสักอย่างนี่แหละคิดว่านะความคิดส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่าช่างวาและครอบครัวช่างวาไม่ได้ถูกเรียกหรืออะไรนะคะช่างวาแล้วก็ครอบครัวไม่ได้ถูกเรียกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่ถูกเรียกนะไม่เป็นไรหรอกเจ้านัทแม่จะพูดถึง ถ้าคิดอะไรได้ก็ควรจะคิดนะหยุดอะไรได้ก็ควรจะหยุดอะไรที่มันรุนแรงอะไรที่มันท้าทายอะไรพวกนี้ ถ้าหยุดได้ก็ควรหยุดการที่คบที่คุยกับคนข้างนอกคบกับคนภายนอกแล้วทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นตัวแม่หรือตัวใครก็ตาม นะ ถ้า สุดท้ายแล้วก็เห็นไหมล่ะทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนพี่บีของหนูสวัสดีค่ะ ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนหยุดได้ก็หยุด นะการส่งคอนเทนต์ให้คนอื่นเล่นคนข้างนอกเล่นจนตัวเองก็ต้องเดือดร้อน นะ เลือกบ้างดูบ้างการทำคอนเทนต์เงินมันสำคัญก็จริงค่ะ เงินใครๆก็อยากได้เงินสำคัญก็จริง อะไรอะไรที่ทำมาเห็นไหมว่าการที่ขึ้นโรงขึ้นศาลมันไม่ได้สนุก แล้ว ยิ้มออกไหม ที่แม่สาไม่ยิ้ม ไม่ใช่ว่า เรา เสียเปรียบนะแต่ มันเป็นความรู้สึกที่เขาก็น่าจะต้องเจออะไรที่มันเยอะ นะเขาก็น่าจะต้องเจออะไรที่มันเยอะที่มันมาก แม่สาบอกแล้วว่าไม่ได้อยากจะสมน้ำหน้าเยาะเย้ยถักถางใครทั้งสิ้น สิ่งที่แม่สาทำไม่ว่าจะเป็นคดีหมิ่นหรือคดีอะไรก็ช่างมันเป็นการปกป้องตัวเองปกป้องเกียรติปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง แล้วทีนี้เห็นไหมว่า กรรมมันเกิดจากผลของการกระทำ นะ ถ้าการสาบานว่า จะพูดความจริงแล้ว มันจะส่งผล ถ้าสาบานว่าจะพูดความจริงแล้วไม่พูดความจริงมันจะส่งผลเป็นยังไง ไวมาก ไวมาก นะ เรื่องราวที่แม่สาถูกใส่ร้ายว่า กล้าพูดได้เต็มปากนะว่าถูกใส่ร้ายว่าจะเอาปืนยิงกรอกปากพ่อแม่นั้น มันไม่ได้เป็นความจริง นะ มันคือเรื่องโกหกที่ไม่มีบุคคลใดยืนยันเลยว่าเรื่องนี้มันมีอยู่จริง นะ แม่สาถูกกล่าวหาว่า เอะอะอะไรก็จะเอาปืนยิงกรอกปากพ่อแม่ เรื่องนี้ไม่มีอยู่จริงไม่มีผู้ใดยืนยันว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงเลย สุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ มันเร็วมาก มันเร็วมากอ่ะตามมาติดๆ ที่แม่สาไม่พูดอะไรเมื่อวาน ก็เพราะมัน เรารู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ นะแล้ววันนี้มันเป็นอะไรล่ะวันนี้มันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่า มีปัญหาก็ต้องมีปัญหากันทั้งขบวนใช่ไหมคะ นะ พื้นที่ตรงนั้น ก่อนหน้านี้มากกว่า10 ปีไม่มีการทำกินถ้าพื้นที่ใดที่ไม่ได้ทำกินไม่พบ ผู้ที่เป็นเจ้าของ มากกว่า2 ปี พื้นที่จะต้องถูกยึดใช่ไหมคะ นะปล่อยให้รกร้าง การปล่อยพื้นที่ที่ครอบครองให้รกร้างเกิน2 ปีจะต้องถูกยึด ใช่ไหมคะ ทีเนี้ย ผู้กระทำความผิดคือผู้ที่เข้าไปแผ้วถาง ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมคะ แล้วกี่คน น่ะ ที่เข้าไปทำตรงนั้น2 ปี นะถ้าปล่อยทิ้งรกร้าง2 ปี ก็จะถูกยึดค่ะ แล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า มันถึง2 ปีไม่ถึง2 ปีหรืออะไรภาพดาวเทียมมันย้อนดูได้โกหกไม่ได้ค่ะ ฉันมาทำอยู่นะปีที่แล้วฉันยังเป็นเจ้าของปีโน้นฉันยังทำอยู่ฉันยังปลูกพันธุ์โกหกไม่ได้ค่ะ ภาพดาวเทียมมันมีให้ดู นะมีภาพดาวเทียมให้ดูว่า มันรกร้างมาตั้งแต่ปีไหน ต้นไม้ตอไม้ การวัดเส้นรอบวงอะไรต่างๆเขาสามารถรู้ได้นะว่าอายุกี่ปีกี่ปีต้นไม้ต้นอะไรอายุกี่ปี อันนี้แม่สาไม่ได้พูดแล้วเพื่อที่จะหมายถึงว่าทีใครทีมันหรืออะไรนะ ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าทำแล้วมันจะเกิดผลที่ไม่ดีหรืออะไรเลิกได้ก็เลิกค่ะ การที่ เอาตัวไปทุ่มเทกับคนที่คือเหมือนขาย ความเป็นตัวตนขายจิตวิญญาณขายความเป็นชาวบ้านแล้วสุดท้ายก็ ตัวเองก็เป็นอย่างนั้นไปเลิกได้ก็เลิก เงินใครๆก็อยากได้เงินใครๆก็ ชอบอะนะแต่เราหาแบบถูกวิธีก็ได้ มีอีกเยอะแยะนะวิธีหาเงิน การขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุก มันไม่ใช่เรื่องท้าทายที่ต้องไปแบบเย้ยวเย้ยวอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะให้คู่ต่อสู้เห็นว่ากูไม่กลัว เขาสู้กันด้วยสติปัญญาสู้กันด้วยข้อเท็จจริง ไม่ใช่สู้ด้วยความห้าวค่ะ ความห้าวความกร่าง หรือว่าการเสียงดัง ความโชว์เหนือที่มันไม่ได้ใช้ข้อเท็จจริงในการสู้อะ สู้ให้ตายยังไงก็แพ้ค่ะเขาสู้กันด้วยสติปัญญา สู้กันด้วยข้อเท็จจริงสู้กันด้วยหลักฐานสู้กันด้วยพยานอันนี้คือบนศาลนะ ไม่ได้สู้ด้วยความห้าวไม่ได้สู้ด้วยบุคลิกลักษณะที่ ไม่ได้เกรงกลัวคู่ต่อสู้ แล้วน่าจะได้เห็นอะไรบางอย่างหลายๆอย่างแล้วน่าจะเห็นหลายๆอย่างแล้วนะคะว่า มันเป็นยังไงคนที่เขามีสติปัญญาเขานั่งมองอยู่เขาดูออกว่า เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ในนั้น มีคนที่เขามีสติปัญญาเข้าไปนั่งฟังด้วยเข้าไปนั่งดูด้วย ที่ก็น่าจะบอกเธอได้ว่าเธอได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะ แล้วยังจะมีเกิดคดีขึ้นอีกคดีขึ้นอีกคดีขึ้นอีก ถ้าไม่ชอบขึ้นโรงขึ้นศาลก็นิ่ง พี่อิเซะสวัสดีค่ะพี่ซาร่าพี่มิตรสวัสดีค่ะชินจังสวัสดีค่ะทุกๆคน ก็น่าจะมีคดีเกี่ยวกับป่าไม้เกิดขึ้นอีกแหละค่ะที่กกอกอะนะพี่สมชายสวัสดีค่ะ แม่สามั่นใจเลยว่าเกิดคดีป่าไม้ขึ้นที่กกอกอีกแน่นอน นะมีการตัดตอไม้ไปตรวจ ถ้าสมมุติว่าไม่ พื้นที่ตรงนั้นไม่มีผู้ครอบครองเกิน2ปีไม่มีผู้ทำกินไม่มีผู้ครอบครองไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของเกิน2ปีนะ แล้วมีผู้เข้าไปแผ้วถางทำลาย เหมือนสวนหวายแม่สาไงคะนะเหมือนสวนหวายแม่สา ถูกปักป้ายยึดแล้วก็จะต้อง ดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปครอบครองนะ คุณจะเจตนาครอบครองหรือไม่ก็ตามแต่คุณเป็นผู้ที่เข้าไปทำลายพื้นที่ตรงนั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปทำกินเข้าไปครอบครองหรือเข้าไปทำประโยชน์อะนะคุณคือผู้ที่เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ใครจะเป็นเจ้าของเดิม ไม่สำคัญเจ้าของเดิมที่แท้จริงก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เป็นพื้นที่ของรัฐเป็นที่ดินของรัฐนะคะถ้าดูภาพดาวเทียมแล้วไม่มีการครอบครองไม่มีใครครอบครองไม่มีใครทำกินมามากกว่า2 ปี นั่นแหละ